ให้พี่สตาฟไปนะคะ
ขณะนี้นะคะ ผู้ถือป้ายผู้ถือธงนะคะ พร้อมทั้งวงโยธวาทิตจากโรงเรียนปรางกู่ จะได้นำทัพนักกีฬา เข้าสู่ การทำความเคารพท่านประธานในพิธีและแสดงศักยภาพของวงโยธวาทิตรวมไปถึงความสามารถของนักกีฬาในลำดับต่อไปค่ะ
จังหวะที่คทากรโยนไว้เมื่อสักครู่นะคะเป็นจังหวะหยุดลมหายใจของพิธีกรไปเลยทีเดียวนะคะ
วงโยธวาทิตจากโรงเรียนปรางกู่ได้นำ ทัพนักกีฬาจากสหวิทยาเขตปรางกู่นะคะโดยผู้อำนวยการฝึกซ้อม วงโยธวาทิต ได้แก่ว่าที่ร้อยตรีสุภไทยสุภชัยจันทราผู้อำนวยการโรงเรียนปรางกู่ นายสมหมายเวียนสิมาท่านรองผู้อำนวยการจากโรงเรียนปรางกู่ผู้ฝึกซ้อมวงโยธวาทิตได้แก่นายกิติชัย หงแสงคุณครูโรงเรียนปรางกู่นายพุทธรัตน์แซ่ตังคุณครูจากโรงเรียนปรางกู่นายภัทรเนตรทองมา นายทัศกรสุขวรรณนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูคทากรนายชินภัทรกิ่งรัตน์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง ผู้ถือป้ายจากวงโยธวาทิตโรงเรียนปรางกู่นะคะนางสาววิลาวันพรหมลิ นางสาวพันนิราพันดี สมาชิกในวงโยธวาทิตรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คนค่ะ
ให้เวลาในการร้องเพลงเหลือห้านาทีนะคะ ถ้าหนูได้ยิน
การทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักและเข้มข้นนะคะจึงจะสามารถสร้างความเข้มแข็งของเอ่อพลังต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือความสวยสดงดงามจากสหวิทยาเขตปรางกู่ค่ะ ตามด้วย ริ้วธงชาติจากนักศึกษาวิชาทหารจะได้ นำคณะผู้บริหารจากสหวิทยาเขตปรางกู่ทำความเคารพท่านประธานในพิธีค่ะ
และในระหว่างที่ขบวนพาเหรดนะคะทำความเคารพผ่านหน้าประธานพิธีนะคะกองเชียร์จากทั้งสี่โรงเรียนยังสามารถทำการเชียร์ได้ตามปกตินะคะเพราะว่าหลังจากทั้ง สิบสอง ขบวนพาเหรดทำความเคารพผ่านท่านประธานก็จะเดินออกจากสนามการแข่งขันกีฬาค่ะ
ท่าน คณะผู้บริหารนะคะให้เกียรติทำความเคารพนะคะท่านประธานนำโดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีสุภชัยใจพลาจากโรงเรียนปรางกู่ท่านผู้อำนวยการนาวินศรีหาบุตรจากโรงเรียนพอกวิทยาคมราชมังคลาภิเษกท่านผู้อำนวยการเบญจวรรณจินดาฤทธิ์จากโรงเรียนหนองคูวิทยาท่านผู้อำนวยการ นิดบุญแสงจากสวายพิทยาคมท่านผู้อำนวยการรุ่งทิพย์ดวงเพชรจากโนนกระสังวิทยาคมและท่านผู้อำนวยการสานุวงศ์มหาวิทยาลัยตรึงวิทยาแม่สอนค่ะนำทัพนักกีฬาจากสหวิทยาเขตปรางกู่ร่วม สามร้อย นายในการแข่งขันกีฬาสพมศรีสะเกษยโสธรเกมส์ในครั้งนี้ค่ะ